เปิดใจว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์รี่หลังถูกขอแต่งงาน ตอบชัดเรื่องมีลูก ขึ้นแท่นบ่าวสาวป้ายแดงคนใหม่ของวงการบันเทิงสำหรับคู่รัก เอ็ม เค หลังพระเอกหนุ่มหมากปริญเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอนางเอกสาวอย่างคิมเบอร์รี่แต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมอวดแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างซ้ายกว่า ห้า กะรัต ซึ่งล่าสุดคิมเบอร์รี่ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ ว่าส่วนตัวคิดว่าทริปนี้ไม่น่าถูกขอแต่งงานแน่นอน คิดว่าจะโดนเซอร์ไพรส์ที่ไทย ทำให้ทริปนี้ไม่ได้เตรียมตัวหรือเอาชุดสวยๆไปด้วย พี่เขาก็ไม่ส่งสัญญาณบอกอะไรเราเลย พี่เขาก็เร่งบอกว่าไปเที่ยวสบายๆแค่นั้น พอไปถึงที่ตรงนั้นเขาก็บอกขอถ่ายรูปเสร็จ แล้วจะพาไปกินข้าว ซึ่งเขาก็ขอแต่งทันที จังหวะนั้นรู้สึกเหมือนฝัน ช็อกรู้สึกเหมือนไม่ใช่เรื่องจริง พี่หมากเขาบอกไม่มีที่ไหน ที่เหมาะเท่ากับที่นี่แล้ว แล้วเขาก็พูด Will you marry me นาทีนั้น stun ไปเลย ก็ตอบไปว่า yes ซึ่งวันนั้นร้องไห้หนักมาก เพราะไม่คิดว่าจะเป็นที่นี่ รวมถึงเพื่อนๆยังวางแผนมาเซอร์ไพรส์อีก ส่วน plan แต่งงานคิมเปิดเผยว่าปีนี้ ต่างคนต่างคิวไม่ได้ ทำงานกันค่อนข้างเยอะ คาดว่าอาจจะเป็นปีหน้าต้องรอดูอีกที ส่วน plan เรื่องลูกยังไม่ได้คิดเอาไว้ ยอมรับว่าตนเองกลัว